วิธีการซื้อเหรียญผ่านเจ้าตัว Coinlist และการรอคิวในห้อง และกระบวนการต่างๆ ในการซื้อเหรียญใหม่ๆ ผ่านเจ้าตัว Coinlist ผมจะรวบรวมมาในคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆไปชมกันนะ สวัสดีครับ อยู่กับแม็กในช่อง TeeLaKan นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาบอกเพื่อนๆ เกี่ยวกับวิธีต่างๆ ในการซื้อเหรียญใหม่ๆ ผ่านเจ้าตัว Coinlist นะครับ ว่ามันต้องมีการรอคิวใช่ไหม แล้วเราต้องใช้เหรียญที่เขารองรับเนี่ยในการจ่ายเงินมีเหรียญอะไรบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบไหน ถ้าสมมุติว่าเราอะสมัครแล้วแล้วเราได้คิวแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเข้าไปนั่งรอในห้อง รอในห้องเสร็จแล้วทำยังไงต่อ แล้วถ้าสมมุติว่าเราได้คิวต้นๆ แล้วเราได้จ่ายเงิน มันเป็นหน้าตายังไงครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากเจ้าตัวโปรเจกต์ axelar นะครับ คือถ้าสมมติเพื่อนๆสมัครแล้วเนาะ คือเขาจะส่งอีเมลมาให้เพื่อนๆ ก่อนวันที่จะเข้าไปนั่งซื้อหรือเข้าไปจองคิวนั่นเองนะครับ ก็คือลิงก์เจ้าตัวตรงเนี้ย คือมันจะกดลิงก์เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเข้าไปนั่งใน Waiting Room แต่ทีนี้คือเจ้าตัวโปรเจกต์ axelar เนี่ยคือผมมาได้อีเมลมา 2 อีเมล คือในกลุ่ม community ของประเทศไทยนะครับ กลุ่มของจานเป๊ป กลุ่มไทยทาเลนต์อะไรเงี้ย คือเขาก็เก่งๆกันทั้งนั้น แล้วคือเขาก็เป็นตัวบุกเบิกที่แบบว่าเอา axelar มาให้แบบผู้คนรู้จักกันเนาะ ซึ่งผมได้มา 2 เมล เจ้าตัวเมลเนี้ย มันคือเมลที่เป็นลิงก์เจ้าตัวคิวธรรมดาที่ผ่านเจ้าตัว Coinlist เดี๋ยวผมจะให้ไปดูอีกลิงก์หนึ่งนะครับ อีกลิงก์หนึ่งอันนี้คือสำหรับคนที่ได้ whitelist นะครับ ก็คือจะเป็นตัว PQ link ของ axelar Cell เป็นอีกลิงก์หนึ่งเนาะ คือผมอ่ะก็คือตอนแรกอ่ะหลุดเจ้าตัว whitelist ของ axelar ไปแล้ว ตั้งแต่แบบรอบ 18,000 คนแรกที่เข้า Discord เนาะ แต่อยู่ดีๆเนี่ย คือผมก็ติดตามตลอดแล้วอยู่ดีผมก็ชื่อเด้งขึ้น whitelist เฉยเลย แล้วผมก็ไป register ตอนนั้นก็บอกเพื่อนๆไปในกลุ่ม Line Official ของผมนะครับว่าให้ไปทำกันด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยแจกสิทธิ์เพิ่มเติมนะฮะ ในกลุ่มผมก็ได้ไปเป็น 10 คนอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆที่แบบอยากซื้อโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือติดตามอะไรใหม่ๆ ที่แบบว่าผมได้พูดไปอะไรเงี้ย ก็เข้าไปคุยกันใน Open Chat ได้เนาะ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะสร้าง Discord เนาะ แล้วก็แยกโปรเจกต์แต่ละอันไปเลย โอเค มาต่อกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะลิงก์เข้าไปในห้อง Waiting Room เนาะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะไปให้ดูภาพบรรยากาศในการกดนะครับ ไปชมกัน โอเค ตอนนี้เรากำลังจะมากดโปรเจกต์ Alexa ผ่านเจ้าตัวแพลตฟอร์ม Coinlist นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการซื้อเหรียญนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราได้คิวแล้วเราต้องกดซื้อเหรียญเนี่ย เราจะได้คิวยังไงบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้คิวที่เท่าไหร่นะครับในการกดซื้อเหรียญนะฮะ เดี๋ยวตรงเจ้า dot สีเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวคือมันจะขึ้นโชว์ว่าเราจะได้คิวที่เท่าไหร่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง Yeah that's it 7,000 เพื่อนๆเห็นคิวเจ้าตัวตรงนี้ไหมครับ คิวเจ้าตัวตรงนี้แหละฮะคือมันเป็นคิวในการต่อคิวซื้อของเรานั่นเองนะครับคือก่อนหน้านี้คือเราต้องคำนวณก่อนเนอะว่าโทเค็นเนี่ยเขามี supply for sale เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็จำนวนราคาเหรียญเนี่ยที่เขาปล่อยเอามาคำนวณกันแล้วคือคิวที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันจะได้คิวเท่าไหร่สมมุติว่า axelar เนี่ยคำนวณมาแล้วได้ 66,000 คิวเนาะถ้าเราได้ต่ำกว่านั้น นั่นหมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้ไปจองซื้อนั่นเองนะครับในกระบวนการรอตรงนี้มันจะอยู่ที่ประมาณแบบ 1-2 ชั่วโมงเผลอๆ3ชั่วโมงเลยก็อยู่ที่ว่าคิวเพื่อนๆเนี่ยได้เท่าไหร่ถ้าสมมุติ 7,300 เนี่ย มันก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะที่ผมรอเดี๋ยวไปดูตอนที่ใกล้ๆที่จะขายกันนะครับ และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงคิวของผมที่จะซื้อเจ้าตัว axelar แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการชำระเงินกันนะครับว่ามันจะมีฟังก์ชันแบบไหนกันบ้างนะครับ ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะ ใกล้แล้วฮะ จะถึงเวลาของฉันแล้ว 11 คิวแล้ว นี่มันจะขึ้นซาวแบบนี้นะครับ ถึงคิวของผมแล้วนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกรับนะครับว่าจะใช้เจ้าตัวอันไหนนะฮะเสร็จเรียบร้อยผมจะใช้ Algo นะพอดีว่าผมมี Algo อยู่ ผมจะซื้อเจ้า axelar เนี่ย750 เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดติ๊กเทอม นะฮะติ๊กให้หมดนะครับ Push 750 นะครับ Payment Mode นะฮะ Confirm Payment Confirm นะครับ หมุนอยู่นะฮะ หมุนอยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ Pushing pending ก็คือเนี่ย พอเรากดยืนยันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะขึ้น pending ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปดู payment address นะครับ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ 750 เนี่ย เราก็คือต้องเอา Algo มาทั้งหมดมูลค่า 750 เหรียญนะครับ ก็เข้ามาดูนะครับ ว่าตอนนี้ in process เนี่ยเรามีเท่าไหร่แล้วนะฮะ แล้วก็เจ้าตัว address ตรงเนี้ยคือคุณต้องโอนเงินเข้ามา หรือถ้าสมมุติเพื่อนๆมีเหรียญอื่น เพื่อนๆก็อาจจะ swap เป็นเจ้าตัว Algo ได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไป swap ให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมี USD เนี่ยอยู่ 350 นะ แล้วก็เจ้าตัว Algo ตรงเนี้ยมันมีอยู่ 460 ซึ่งมันก็เกิน 750 ใช่ไหม เสร็จแล้วผมจะ buy and sell นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะซื้อเจ้าตัว Algo นะครับ ผมก็กด buy แล้วก็คลิกที่ Algo แล้วจะซื้อด้วยอะไร ซึ่งผมมีเจ้าตัว US ดอลลาร์นะครับ เสร็จเรียบร้อย ผมซื้อ Max เลยนะ ก็ Pre-order นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ไปดูใน Algo Wallet กันนะครับ โอเค นั่นคือขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ว่าถ้าสมมติถึงคิวเราแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาหน้านี้เนาะ แต่ทีเนี้ยคือผมอ่ะได้ทดลองกับเจ้าตัว Algo เนาะ เพราะว่า Algo เนี่ย คือเวลาที่เพื่อนๆมีเหรียญอยู่ในกระเป๋าของเจ้าตัว Coinlist อยู่แล้วเนี่ย มันจะตัดอัตโนมัติเลย ก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร แต่ทีเนี้ยคือมันอาจจะมีในเรื่องของการขึ้นลงของราคาของ Algo มันไม่ใช่ stable coin อะเนาะ แต่ว่ามันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน คือเพื่อนๆเนี่ยโอนจาก Exchange แล้วก็มาเข้า Coinlist ใช่ไหม ถ้าสมมุติมันขึ้นเจ้าตัว pending มาแล้วเนี่ย พอ Algo ของเพื่อนๆมัน approve ใน Coinlist มันตัดอัตโนมัติเลย คือเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องมาเสียการ transfer แบบผมอีกรอบหนึ่งพอดีว่า Algo ของผมเนี่ยมันไม่พอ ผมต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก 1.75 ดอลลาร์นะ แต่ทีเนี้ยสำหรับเพื่อนๆที่จะใช้อย่างอื่น USDC USDT หรือ Sol หรือ Bitcoin Ethereum อะไรแบบเนี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หลายๆคนเขาก็มักจะใช้เจ้าตัว USDC USDT เนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ stable อะนะแต่ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ย ถ้าเป็นใน Binance โอนมาเจ้าตัว Coinlist เนี่ยมันใช้ ERC 20 เนาะค่าแก๊สมันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 20 ดอลบวกๆนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติโอนผ่านเจ้าตัว FTM อะครับ มันก็จะอยู่ประมาณที่ 10 ดอลลาร์ ก็อันนี้คือแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้ Exchange อะไรเนาะ ก็สามารถจ่ายได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมอ่ะชอบเจ้าตัว Algo เพราะว่าค่าธรรมเนียมถ้าโอนจาก Binance อ่ะมัน 0.01 Algo มันก็ค่อนข้างถูก Solana ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีเนาะ ก็คือซื้อทันทีแล้วก็โอนมาเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเพื่อนๆที่แบบโฮมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็โอนมาได้เลยตามจำนวนเนาะ ในส่วนของเจ้าตัว Coinlist Wallet Address ตรงนี้ครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆใช้ USDT USDC ก็คือเป็น wallet ในเจ้าตัว dashboard ของเรา ลองเข้าไปคลิกที่เจ้าตัวเหรียญ stablecoin ที่เพื่อนๆจะโอนมาเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปที่หน้า deposit หรือ withdraw นะครับ มันก็จะขึ้นเลขเจ้าตัว address ของเพื่อนๆมานั่นเองนะครับ copy อันนั้นแล้วก็มา paste ใส่เจ้าตัวตรงนี้ แค่นั้นเองครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็โอนมานะฮะ หรือเข้าไปที่ wallet แล้วก็ทำแบบนั้นปกติก็ได้ไม่ต้องมา paste เจ้าตัวด้านตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มันเหมือนกันเนาะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยกดคิวได้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วคือยืนยันไปเรียบร้อยแล้ว มันมีเวลาอีก 7 วันนะครับในการชำระเงิน คือตั้งแต่วันที่เพื่อนเนี่ยขึ้นเจ้าตัว pending ตรงเนี้ยมีเวลา 7 วันนะ นั่นหมายความว่าถ้าโปรเจกต์ต่อไป เพื่อนๆเนี่ยมากดคิวไว้ก่อนได้เลย ถ้าสมมุติเพื่อนๆกดคิวได้คิวเจ้าตัวตรงนี้มันก็อาจจะขายได้นะ คือมันมีคนทำแบบธุรกิจนะ ว่าแบบไปจ้างคนให้มาKYC ให้เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือก็เขาก็จะได้จำนวน user เยอะ เสร็จเรียบร้อยเขาก็มากดแบบนี้แหละฮะ พอเขากดคิวได้ เขาก็เอาคิวนี้ไปขายต่อ ก็อาจจะแบบแล้วแต่ว่าโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยคือมีความแบบนิยมมากน้อยแค่ไหนนะเขาอาจจะขายสิทธิ์ได้เยอะมากๆเลย อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่มีงบประมาณในการซื้อในทุกๆโปรเจกต์เลยอะเรามากดคิวไว้ก่อน ถ้าเราได้คิวเนี่ย เราเอาคิวนั้นไปขายอาจจะแบบแบ่งสัดส่วน 70 30 50 50 อะไรอย่างนี้ก็ได้ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องลงทุนเลย อันนี้ก็แนะนำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ไม่ใช่ financial advice นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำหาเงินฟรีๆกันนะฮะ พอทำกระบวนการทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนอะมันก็จะขึ้นเจ้าตัว complete ตรงนี้นะครับ ว่าเราเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วรายละเอียดก็คือตามที่เขาได้แจ้งมาเลยว่าเขาจะปลดล็อกเหรียญเมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะก็เข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ แล้วเข้ามาที่ตรง Token Sale ตรงนี้ แล้วเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูเจ้าตัวตรงนี้ได้นะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็น status แบบไหนนะครับ ก็เนี่ยผมก็กดโปรเจกต์มา <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับ Karma นะครับ Karma เนี่ยคือก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ผมเนี่ยได้คิวอยู่บนๆก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้คือผมเท่ากับผมได้ whitelist เนาะแต่ทีเนี้ยเพื่อนๆที่ได้ whitelist เหมือนกันกับผมเนี่ยเขาก็ได้คิวแบบหมื่นบวก 20,000 30,000 ด้วยนะ แต่คือผมมาได้ 7,000 ผมก็ไม่ชัวร์ซะทีเดียวว่าทำไมผมถึงคิวอยู่บนๆนะ คือไอ้ตรงเรื่องคิวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ random พอสมควร แต่ทีเนี้ย Karma เนี่ยคือมันเป็นตัวหนึ่งที่เขาบอกว่ามันสามารถที่จะทำให้คิวของเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนขึ้นไปอยู่บนๆได้ ก็ไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังกันได้นะครับว่า Karma เนี่ยมันหายังไง แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกในคลิปนี้เลยสั้นๆ คือเนี่ยเลื่อนลงมา ชี้ตรงดาวว่าเขาให้ทำอะไร แล้วก็ไปดูเจ้าตัว detail รายละเอียดเนาะว่าเขาให้ทำอะไรนะฮะ อย่างอันนี้ก็ lending เจ้าตัว fuel นะฮะ ก็คือขั้นต่ำมันเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ส่วน stake เนี่ยก็ไปดูว่า stake แต่ละเหรียญเนี่ยมัน stake ได้เท่าไหร่ เพื่อนก็เอาแค่ขั้นต่ำพอที่เขาให้ stake เนาะ ในส่วนของ stake เนี่ยคือเท่าที่ผมทำเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรา stake แค่ตัวเดียวอ่ะมันก็อาจจะขึ้นแค่ดาวเดียว แต่ว่าลอง stake สักประมาณ 3-5 ตัวนะครับ เอาขั้นต่ำทั้งหมดเลย ก็ตกตัวหนึ่งประมาณแบบ 50 ถึง 150 ดอลลาร์อะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวไหนที่มันเป็น auto stake เนี่ยก็เอาขั้นต่ำเลย คือน้อยๆเลยก็ได้นะครับ คือมันก็จะติ๊กดาวให้กับเรานะฮะ ส่วนเรื่องเทรดตัวนี้ก็สามารถ buy and sell ได้โดยผ่านมือถือเนาะ ผ่านมือถือเพื่อนๆก็โหลดแอปพลิเคชันมา แล้วก็เทรดเข้าๆออกๆ เอาแบบจำนวนน้อยๆพอ เพราะว่ามันแค่จับว่าเราได้ใช้งานจริงๆแล้ว แค่นั้นเอง ทุกๆอันเทรด 5 ครั้งนะ ก็คืออย่างเช่น convert IWBTC to BTC อะไรเงี้ย ก็เทรดเข้าๆออกๆ 5 ครั้ง มันก็จะติ๊กดาวให้เราละ แค่นี้เอง ส่วนไอ้เรื่องแบบ validator develop หรืออะไรเงี้ย อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึง ส่วนมากก็จะแค่เทรด stake นะ lender ส่วนเจ้าตัวตรงนี้เนี่ย คือเราอ่ะต้องแบบมาซื้อเจ้าตัว token sale ของ Coinlist เนี่ย อย่างน้อย 1 ปีนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มา ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ผมว่า Karma เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะ ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะกดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ แล้วก็อยากที่จะได้คิวต้นๆอะไรเงี้ย เพราะว่าหลายๆคนก็โอ้โหได้คิว 200,000 500,000 600,000 นะ การกดโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย คนกดเป็นล้านนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้สิทธิ์มาเนี่ย โอ้สิทธิ์นั้นนี่ค่อนข้างมีค่า แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ก็เหมือนแบบต้นน้ำอ่ะเนอะคือเราก็เหมือนซื้อหวยก็ได้ ถ้าจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ ถ้าสมมุติแบบเราถูกหวยขึ้นมา มันก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะ แล้วเราใช้จำนวนเงินที่น้อย แบบเดือนหนึ่งตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคแล้วนะ เพราะถ้าเรามาดูเจ้าตัวเปอร์เซ็นต์ในโปรเจกต์ต่างๆอ่ะ อันนี้ก็คือแบบจากเริ่มต้นนะฮะ เราก็จะสังเกตเห็นเปอร์เซ็นต์ คือมันมีหลายตัวมากๆเลยที่แบบว่าทั้งขึ้น แล้วมันก็ไม่ขึ้นเนาะ ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงเหมือนกันนะ ว่าแบบเราจะได้โปรเจกต์ไหนอะไรยังไงเนาะ ดู Solana ดิ โอ้โห ตอนแรกมัน peak ไป 200 กว่าดอลใช่ไหม 70,000% อะ Oh my gosh นะ เนี่ย หลายๆตัวก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง แต่คือสัดส่วนเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นเนาะ ถ้าดวงดีก็เป็นเหมือน Solana นะครับ แต่ว่าตัวพวกนี้คือต้องถือสักแบบ 1-2 ปีอะถึงจะแบบเห็นกำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ ก็อันนี้ก็ do your own research นะครับ not financial advice นะครับ ก็จบไปสำหรับวิธีการซื้อเหรียญและการรอคิวอะไรต่างๆเนาะสำหรับใครที่ได้เจ้าตัว axelar ก็ มาลุ้นกันนะครับว่าจะถูกหวยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้เจ้าตัว axelar ด้วยนะครับ ก็ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย ตัดต่อคลิปมา